ข่าวร้ายสำหรับคนที่ดู YouTube แบบผีเมี่ยม แอป Vanced ครับ แอปที่ดู YouTube ได้โดยที่ไม่มีโฆษณานะครับ ตอนนี้ประกาศหยุดพัฒนาแล้วครับ ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ชมช่องของล้ำหน้าโชว์อยู่นะครับ หลายคนรู้จักกันดีนะครับ กับแอปที่ชื่อว่า Vanced เป็นแอปที่ดูวิดีโอบน YouTube บน Android ได้โดยที่ไม่มีโฆษณานะฮะ แล้วคุณสมบัติเนี่ย โอ้โห เหมือนเหมือน YouTube Premium เลยอะที่เขาเสียเงินกันเดือนละร้อยกว่าบาทนะฮะ แต่ตัวนี้ฟรี เพราะว่าเป็นแอปที่ใช้วิธีการบล็อกโฆษณา แล้วไม่รู้ทำยังไงถึงทำให้ YouTube สามารถเล่นโดยที่ปิดหน้าจอได้ด้วย คือเหมือน YouTube Premium เลย แต่ผมอะเรียกแอปนี้ว่า ยูทูป ผีเมี่ยม <laughs> คือคุณไม่เสียตังค์ไง เป็นแอปผีแอปเถื่อน ใช่ไหมฮะ แล้วมันน่าแปลกนะ คือ Vanced เนี่ยใช้งานได้เป็นปีเลยนะ คือน่าจะปีสองปีแล้วผมเห็นคนหลายคนใช้มานานนะครับ ก็ยังงงว่าทำไม Google ไม่ได้จัดการสักทีนะครับ ล่าสุดครับทีมพัฒนา Vanced ได้ออกมาประกาศแล้วครับ บอกว่าเราจะปิดการดาวน์โหลดแอปในอีกไม่กี่วันนี้ ตอนป่านนี้น่าจะปิดละ ผมอ่านข่าวนี้ช้าหน่อยนะครับ ใครที่มีแอปเวอร์ชันล่าสุดแล้วจะยังใช้งานต่อได้นะฮะ แต่อีกสักสองปีถ้าไม่ได้อัปเดต หรือถ้า Google เปลี่ยนอัลกอริทึมในการทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แอปตัวนี้ก็อาจจะใช้ไม่ได้นะครับ แอปตัวนี้นะครับเป็นแอปที่ดัดแปลงจากแอป YouTube คือเอาตัว master ของตัวแอป YouTube มาดัดแปลงแล้วเพิ่มฟีเจอร์บล็อกโฆษณาทำให้เล่นวิดีโอเบื้องหลังปิดหน้าจอได้นะครับ ถือว่าเป็นแอปที่ Site Loading ได้รับความนิยมมากที่สุดนะฮะ เบื้องหลังก็คือตอนนี้ทาง Google ได้ยื่นจดหมายนะครับ เรื่องเกี่ยวกับการทำผิดกฎหมายของแอป Vanced เนี่ยไปยังผู้ผลิต แล้วผู้ผลิตก็น่าจะกำลังโดนเล่นงานแล้วนะครับ ก็เลยออกมาประกาศยุติแบบนี้นะครับ ก็ทำให้หลายคนที่ใช้งานอยู่ ใครใช้งานได้ก็ยังดีใจด้วย ส่วนใครที่ใช้ไม่ได้นะครับ ก็น่าจะถึงเวลาที่คุณจะพิจารณาแล้วแหละว่า YouTube Premium เดือนหนึ่งร้อยกว่าบาท ถ้าคุณใช้เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ สม่ำเสมอ เขามีแบบ Family ด้วยหารกันแล้วเนี่ย สี่ห้า คนตกเดือนละไม่ถึงร้อยนะครับ ถ้าคิดว่าได้ประโยชน์จากการดู YouTube และเพื่อความบันเทิงที่แท้จริงนะครับ แล้วการที่คุณไม่ดูโฆษณา ไม่อยากดูโฆษณา แต่คุณจ่ายเป็นพรีเมียม คนที่ทำช่อง YouTube อย่างพวกผมเนี่ย ก็ยังได้รายได้อยู่ อันนี้ถือเป็นการตอบแทนคนที่ทำคอนเทนต์อย่างแท้จริงนะครับ ถ้าคุณไปใช้บริการที่มันแบบว่าไปบล็อกโฆษณา อันนี้ถือว่าดูฟรีแล้วยังทำร้ายคนที่ทำคอนเทนต์อีกด้วย เห็นใจคนทำคอนเทนต์หน่อยครับนะฮะ เราไม่ได้เก็บเงินท่านโดยตรงเลย แต่ถ้าท่านช่วยสนับสนุนเรา ถ้าท่านไม่อยากดูโฆษณา ท่านก็จ่ายพรีเมียม แค่นั้นเอง ไม่ได้เป็นเงินเป็นทองเยอะแยะอะไรมากมาย บางคนอาจจะบอกว่าไม่มีเงิน ถ้าไม่มีเงินก็ดูโฆษณาสิครับ พวกผมก็ได้ประโยชน์ด้วย ตอบแทนกันบ้างสักนิด เป็นไรไหมอะ
ล้ำหน้าโชว์